คำถามที่15ครับ เดือนกุมภาพันธ์จะจัดงานบวชได้ไหมครับ ได้ครับ เพราะเลือกตั้งก็เสร็จไปแล้วเนี่ย เราก็เลือกตั้งตั้งแต่วันที่11ในวันที่11มกราคม2569นะครับก็จัดงานบวชได้ตามปกติประเพณีครับไม่มีปัญหาครับ หรือระหว่างการหาเสียงในช่วงนี้มันมีความจำเป็นต้องจัดงานบวชงานแต่งงาน มันก็ยังจัดได้ตามปกติตามฐานานุรูปเพียงแต่ว่าอย่าจัดเพื่อเป็นการเลี้ยง เพื่อจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับขอให้มันเป็นไปตามประเพณีปกติก็ยังทำได้อยู่แม้จะอยู่ในห้วงนี้นะครับ คำถามข้อ46ครับ ผู้ช่วยหาเสียงทำหน้าที่เป็นโฆษกประชาสัมพันธ์งานกฐินได้หรือไม่ ตอนนี้ท่านผู้ชม เข้ามาเยอะนะครับเข้ามาเยอะคำถามก็เยอะ เดี๋ยวจะไปตอบคำถามท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาคำถามนี้ให้หมดก่อน ผู้ช่วยหาเสียงทำหน้าที่เป็นโฆษกประชาสัมพันธ์งานกฐินได้ไหมครับ ได้ครับ นะครับมีอะไรที่เป็น หน้าที่เป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครหรือผู้ช่วยหาเสียง ก็ยังทำหน้าที่ของเรา นะครับตามเดิมได้นะครับตามเดิมได้ คำถามที่17กับอาจารย์ถ้าย้ายบ้านเลขที่หมู่บ้านเดิม ลงสมัครได้ไหมครับ คือคำถามมันกำกวมนะครับ ถ้าย้ายบ้านเลขที่หมู่บ้านเดิม นะครับลงสมัครได้ไหม หมายความว่า ท่านย้ายออก นอกอบต.แล้วย้ายกลับคืนมา ใช่ไหม หรือย้ายบ้านเลขที่ ในเขตอบต.แล้วก็เลยไปยึดที่อื่นแล้วก็กลับมาบ้านเลขที่เดิม ใช่หรือไม่ อันนี้คือผมต้องเดาคำถามท่านนะ ผมก็เลยต้องตอบเป็นสองแง่มุมก็แล้วกัน อันหนึ่ง ขณะนี้ ถ้าท่านมีชื่ออยู่นอกเขตอบต.แล้วท่านย้ายกลับมาอยู่บ้านเลขที่เดิมในอบต.ถามว่าสมัครได้ไหมไม่ได้ เพราะท่าน มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ไม่ครบ1 ปี นับถึงวันสมัครแน่นอน ถ้าย้ายกลับมาตอนนี้ สมัครไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ อันนี้คือประเด็นที่1ประเด็นที่2อยู่หมู่ที่1นั่นแหละ อยู่หมู่ที่1ในอบต.กอไก่นี่แหละ ก็เลยย้ายไปหมู่ที่2หรือหมู่ที่3หมู่ที่4ก็ละสุดแท้แต่ แล้วก็ย้ายกลับมาหมู่ที่1เหมือนเดิมบ้านเลขที่เดิม อย่างเนี้ย สมัคร อบต.ได้ไหม สมัครได้ เพราะเขานับเอา กรณีของคุณสมบัติของผู้สมัครคือมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ติดต่อกัน ไม่น้อยกว่า1ปีนับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง ดังนั้นการที่ท่านอยู่หมู่ที่1มาตั้งแต่เกิด เป็น10 ปีแล้วย้ายไปหมู่2หมู่3หมู่4หมู่5ก็สุดแท้แต่ แล้วก็ย้ายกลับคืนมาหมู่ที่1เหมือนเดิม เขาก็นับรวมกันนะครับ นับรวมกันก็เหมือนกับท่านยังอยู่ในอบต.ไม่ได้ไปออกนอกเขตแต่อย่างใด จึงสามารถสมัครได้ ก็ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายคำถามของท่านเนี้ย เข้าประเด็นที่1หรือเข้าประเด็นที่2นะครับก็ตอบในแง่มุมของทั้งสองประเด็น นะครับ ก่อนที่จะมาทักทายท่านผู้ชมผมแนะนำนี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม ผมอยากแนะนำนะครับท่านใดอยากที่ ผิวพรรณของเราเต่งเหมือนกับชุ่มน้ำ เราทำให้ลดรอยตีนกาล่ะ คือทำให้ดูหน้ามันหนุ่มขึ้น นะครับคือไม่แก่ไปตามวัยพูดง่ายๆเถอะ นะครับแล้วก็ใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกาย เส้นผมก็ได้ทุกส่วนของร่างกายทำให้ผิวพรรณเราดีขึ้นนะครับดีขึ้นไม่ให้แก่ไปตามวัย นะอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ท่านอยากจะสนับสนุนผมก็สั่งซื้อได้นะครับวิธีสั่งซื้อทำยังไงท่านก็ไปกด ที่เพจ Facebook ชื่อนวัตจัดไป ไปกดติดตามเพจ Facebook ชื่อนวัตจัดไปแล้วก็พิมพ์มาในกล่องข้อความ ว่านะครับว่าท่านนะครับสั่งซื้อเซรั่มน้ำมันมะพร้าวพินอารา อันนี้เป็นสินค้าส่งออก17ประเทศนะครับอยู่ในห้าง ใหญ่ๆมีเยอะนะครับมีเยอะ ก็ขาย นะครับผมก็เลยเป็นตัวแทนจำหน่ายเพราะว่าผมใช้เอง พอใช้เองแล้วผมรู้สึกว่ามันดีเพราะใช้ทั้งครอบครัวพอใช้ทั้งครอบครัวแล้วเราก็อยากจะลดต้นทุนเราก็เลยมาสมัครพอสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วปรากฏว่า ก็พอได้ขายอยู่นะพอได้ขายนะครับผมก็เลย มาแนะนำนะครับแบ่งปันท่านผู้ชม ถ้าขวดหนึ่งเนี่ย นะครับใช้ไปเกือบ2 เดือนนะกว่าจะหมดเนี่ย2 เดือน3 เดือนแล้วแต่คนใช้ ราคาเพียง290 บาท ถ้า2 ขวด3 ขวด4 ขวดก็ลดหลั่นกันไปตามเรทของบริษัท นะครับอย่าง4 ขวดเนี่ย ก็ตกแค่ขวดละ250นะครับถ้า10 ขวดเนี่ยก็ตกขวดละ230อย่างเนี้ย ก็ขึ้นอยู่กับท่านสามารถรวมกันหลายๆคนมาซื้อได้2 ขวดขึ้นไปส่งฟรี ปลายทางฟรี นะครับ2 ขวดขึ้นไปส่งฟรีปลายทางฟรี นะครับท่านใดที่อยากจะอุดหนุนรายการของเรานะครับก็สามารถ ไป กดติดตามเพจ Facebook ชื่อนวัตจัดไปนะครับขอบคุณเลยนะฮะมาทักทายท่านผู้ชมก่อน ขอถามค่ะ ว่าที่ผู้สมัครอบต.เป็น มัคคทายกงานศพหรืองานพิธีกรงานต่างๆได้ไหมคะเพราะเป็นมัคคทายก งานต่างๆทำเป็นประจำอยู่แล้วทำต่อไปได้ไหมคะทำได้ครับนะครับสามารถทำได้แล้วก็ยังทำต่อไปได้ตามปกติ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปถือโอกาสดังกล่าวนั้นหาเสียงขอให้ทำหน้าที่ตามปกตินะครับก็คือเป็นทำหน้าที่เป็นมัคคทายกนั่นแหละงานต่างๆนะครับอย่าหาเสียง นะครับอย่าถือโอกาสงานอย่างต่างๆเหล่านั้นหาเสียงก็ยังทำได้นะครับก็ทำต่อไปได้ครับ จะแจ้งความร้องทุกข์เมื่อพ้น30วันหลังประกาศผลการเลือกตั้ง สมมติติดป้ายหาเสียงไม่ถูกที่และได้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเมื่อศาลรับฟังแล้วสมมติว่าเป็นนายกจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมครับ ถ้าเป็นคดีอาญาอย่างเดียว ข้อหา ผิด เรื่องของ วิธีการหาเสียงนะครับถ้าเราไปแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีอาญาอย่างเดียว ถ้าศาลรับฟ้อง ไม่หยุดครับ ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับที่จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็คือ ต้องเป็นคดีเลือกตั้ง ที่ไปยื่นที่ศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาค ถ้าศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาค ได้รับคำฟ้องจากกกต.รับปุ๊บ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ทั้ง ผู้สมัครแล้วก็องคาพยพองคาพยพก็คือรองนายกเลขาที่ปรึกษา ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ดังนั้นจากคำถามท่านวินัยสตูลนี้คือการกระทำความผิดฐานฝ่าฝืนระเบียบการหาเสียง แล้วมีการไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนก็ส่งอัยการอัยการก็ส่งศาลศาลรับคำฟ้องต้องหยุดไหมประเด็นนี้ไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ครับไม่ได้หยุดครับ